อ่านรายชื่อควบคู่ไปเลยนะคะ ผู้ที่มอบทุนการศึกษาให้กับนางสาวอาทิตยาพรนะคะ ลำดับที่หนึ่ง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนผดุงปัญญา สอง โรงเรียนผดุงปัญญา สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หก งานแนะแนว เจ็ด คุณครูชุติมา ผู้คุก แปด คุณครูลัคนา ศิลาภพ เก้า คุณครูวันธนาไหว้ครู สิบ คุณครูสุวณีสอนวัย สิบเอ็ด คุณครูศิรีสุเมธโคสิทธิ์ ต่อไปคุณครูมัทุรส คงพานิช คุณครูประภัสสรมั่นเมือง และคุณครูอัญชลี ทากัมมาค่ะ ขอขอบพระคุณคุณครูที่ ให้การสนับสนุน อาทิตยาพรของเรานะคะ และลำดับต่อไปนะคะ นักเรียน